กลับมาพบกันในเกม The Sims สี่ กับช่อง niewnine สอง และในคลิปนี้ก็ยังดำเนินเรื่องโดยพี่โอลีฟพี่สาวคนโตจากครอบครัวนางเงือกแฝดสามบนเกาะซูลานีเรามาทวน สาม challenge ที่โอลีฟจะต้องทำให้สำเร็จกันก่อน หนึ่ง สร้างยานอวกาศด้วยตัวเอง สอง เจอมนุษย์ต่างดาวตัวจริง และ สาม หาเงินมาคืนครอบครัว Okumura หนึ่งหมื่นเก้าพัน simolian ซึ่งใน อี พี ที่แล้วโอลีฟก็ได้สร้างจรวดนะคะ แต่ว่ามันยังไปไม่ถึงดาวซิกแซม รวมถึงการรวบรวมหลักฐานเพื่อนำไปสู่การเปิดประตูแลบลับ เรื่องราวที่มันเหมือนจะง่าย มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เป็นยังไงต่อไปติดตามดูกันได้เลย คิดว่าในสัปดาห์นี้เราคงจะต้องสู้ๆหน่อยในการพาโอลีฟเลื่อนขั้นไปอีก เพื่อที่ว่าจะได้ประดิษฐ์เครื่องรูหนอนในการเดินทางไปซิกัมเพื่อเจอกับมนุษย์ต่างดาว แต่เราสังเกตว่า quest ของนักวิจัยมันดูแปลกๆอ่ะ มันดูแบบทำไมต้องทำลายเพื่อนร่วมงานขนาดนี้วะ แต่มันก็ต้องทำนะคะ แม้จะฝืนความเป็นจริงหน่อยว่าโอลีฟเป็นคนที่ดีมาก ส่วนเรายังไม่มี synthetic food นะคะ ก็จะมาทำกันก่อน เป็นเซรุ่มที่ดื่มแล้วดับความหิว เฮ้ย น่าจะเป็นของดี เพราะฉะนั้นเราจะให้โอลีฟมาทำเลย เป็นการผสมของเหลวนะคะ ที่พอเอาขึ้นโดนความร้อนแล้วกลายเป็นสีน้ำตาล สิ่งนี้มันจะดื่มได้จริงเหรอโอลีฟ โอ้ดูจากการที่ไฟปะทุ ดูแล้วน่าจะกินแล้วหายหิวจริงๆนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูเหยื่อกันก่อนนะคะ ซึ่งเราก็ได้แล้วคนนี้เลย เอาล่ะ รบกวนมา test เซรั่ม synthetic food ให้เราหน่อยนะคะ คือว่าเพิ่งเสร็จเมื่อกี้เลย test ให้ทีสิ
อ่าก็ได้เห็นให้ก็ได้
คือดื่มแล้วหายหิวไหมไม่รู้อะนะ แต่ว่า quest งานเราสำเร็จแล้ว ดูเหมือนว่าตำแหน่งงานเราจะสูงกว่าเขานะคะ สามารถสั่งให้เขาไปวิจัยคริสตัลได้ เราก็เรียบร้อย quest ง่ายอย่างไม่น่าเชื่อ ลำดับต่อมาคือเกมให้เรามา gossip กับคุณเทรเวอร์ เราคือแบบโคตรจะเหมือนที่ทำงานจริง เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง ซึ่งต่อมาเกมจะให้เราใช้เครื่องโคลนเนี่ย cloning object นะคะ ซึ่ง object ในที่นี้อาจจะหมายถึงสิ่งของอะไรก็ได้นะคะ โอลิฟก็เลยเลือกเป็นของที่ไปเก็บมาจากต่างดาวที่เรานั่งยานอวกาศออกไปอะ เอาของที่มีมูลค่าสูงด้วยนะ เพราะว่าแอบมีแผนว่าถ้าเกิดมันก๊อปได้อะ เราก็จะโคลนมาขายเรื่อยๆไง และในที่สุดโอลิฟก็ได้มองเห็นช่องทางทำเงินอีกหนึ่งช่องทาง เนี่ยดูดิ ได้โหลละต้องสองร้อยซิม เก็บกลับบ้านเลย และทุกคนในที่สุด quest งานของโอลิฟเนี่ยก็สำเร็จแล้วนะคะ ดูได้ที่มุมซ้ายบนเลย
ไม่ลองเอาหลักฐานให้คุณซาซิโกะดูล่ะเราจะได้ขี้การไง
ได้ฟังแล้วก็ลองกดดูหลักฐานในกระเป๋า แล้วก็ลองไปกดที่คุณซาจิโกะ ก็ไม่มีคำสั่งว่าให้ขอคีย์การ์ดนะ คลิกอีกรอบก็ไม่มี หรือว่าจะต้องไปขอกับทหารจริงๆ ช่างมันเอาไว้ก่อน อีกหกนาทีเราจะเลิกงาน มาดูกันว่าเราจะได้เลื่อนขั้นหรือเปล่า เรียบร้อย ตอนนี้โอลิฟก็ได้เลื่อนขั้นเป็น Ufologist หรือนักวิจัย ยู เอฟ โอ แต่ว่าไม่รู้ว่าในระดับนี้เราสร้างเครื่องรูหนอนได้หรือยัง แต่เราได้เงินเยอะขึ้น สามสิบ ซิโมลิออน สบายใจเดินกลับเข้าบ้าน เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยว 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 ยังกลับไม่ได้ เห็นเขาพูดถึงเรื่องของร้านขายของเก่าที่อยู่ใกล้บ้านเราคิดว่าเขาน่าจะมีเบาะแสเกี่ยวกับคีย์การ์ดให้เราหน่อย
คือ
ว่าแต่เธอหาหลักฐานสิบห้าชิ้นนั้นครบแล้วเหรอ
หลักฐาน สิบห้า ชิ้นครบแล้ว แต่เหลือแค่คนที่จะขอคีย์การ์ดเท่านั้นแหละ
ที่จริงผมรู้แค่ว่ามีแค่ทหารกับนักวิทยาศาสตร์ที่มีมันคุณควรไปหาจากพวกเขามากกว่านะว่าไหม
คือเราไปหามามันมีคนบอกว่าสามารถหาคีย์การ์ดได้จากร้านนี้เหมือนกัน แต่ว่าก็อุดหนุนอะไรสักอย่างเข้าไปนะคะ คิดว่าเป็นเครื่องดักฟังนี่แหละ อาจจะต้องใช้ในอนาคต เอาสี่อันเลย แล้วถ้าเกิดว่าพูดถึงศูนย์รวมของทหารเราจะพลาดเอ็ดเบลส์ไปไม่ได้เลย โดยที่ชวนมิเชลมาด้วย คือที่เนี่ยเขาจะเป็นบาร์ที่เหล่าทหารเนี่ยมักจะมารวมตัวกันหลังเลิกงานด้วยนะ เข้ามาก็เจอก่อนเลยน่าจะเป็นยศหมู่หรือเปล่า ใส่แต่งตัวประมาณนี้หมวกประมาณนี้ แต่โอลิฟก็สงสัยกับลายพรางบนหน้าของทหารในเมืองนี้แปลกๆ เขาพรางหน้ากันแบบนี้เหรอคะ แต่ว่าเพื่อเบาะแสสำคัญนะคะ เราจะต้องทำการผูกมิตรกับเขาก่อน เออ สวัสดีค่ะ ฉันเพิ่งมาอยู่ใหม่อ่ะ คุณมาที่นี่บ่อยเหรอ
ผมกินข้าวมาแล้วอ่ะ
มาที่นี่บ่อยเหรอคะ โอลิฟก็เพิ่งรู้สึกว่าการคุยกันในบาร์นี่มันช่างยากมากเพราะว่าด้วยเพลงรอบตัวที่เสียงดังด้วย แต่คนนี้ก็คุยไม่รู้เรื่องสุดท้ายก็ได้ติดเครื่องดักฟังไว้ และในตอนที่โอลิฟกำลังจะตัดสินใจกลับเหมือนจะไปเห็นคนที่ยศสูง แล้วการตั้งชื่อของน้องซิมคือเขาชื่อเอชชีผานะคะ เหมือนแบบเหมือนเอชชีรานปะ การที่โอลิฟจะเข้าไปทักทายท่านนายพลเนี่ยมันไม่ได้ยากค่ะ ความยากคือเราจะฝ่าฝูงชนยังไงให้เข้าไปได้ เพราะว่าด้วยความที่ตำแหน่งสูงหลายๆคนเขาก็อาจจะเข้าหาไง เหมือนเราด้วย และใช่ค่ะ โอลิฟใช้วิธีการติดเครื่องดักฟังใส่นายพลเลย เพราะไม่มีเวลาพอที่จะพูดคุยด้วย โอลิฟเองโคตรเหนื่อยเลยวันนี้เป็นแค่วันแรกของการไปทำงานและเปิดคลิปมา น่าจะเวลานอนไม่พอนะคะ ก็เลยซื้อน้ำยาที่ไม่ต้องนอนไว้ด้วย เผื่อๆไว้เลย และในคลิปนี้เราจะขอปรับห้องครัวของโอลิฟหน่อยนะคะ รู้สึกว่าคนที่ทำงานกลับมาเหนื่อยๆเจอห้องครัวโล่งๆมันแบบไม่ค่อยมีกำลังใจทำงาน เราจะขอใส่พวกอุปกรณ์ prop อะไรอย่างเงี้ยให้มันดูสมจริงนะคะ แล้วก็มีความ homey มากขึ้น ในดึกวันนั้นตัวโอลิฟเองก็ถูกลักพาตัวไปโดยมนุษย์ต่างดาว ความเงียบปกคลุมไปทั่วบริเวณ อย่าว่าแต่ชาวบ้านแถวนี้เลย คนที่เล่นเองก็ยังงง ทำไมหนึ่งวันของโอลิฟมันช่างยาวนานขนาดนี้ แต่ก็ตรงตามงานวิจัยของเรานะคะ ที่ได้ค้นคว้ามา คือซิมของเรามีโอกาสที่จะพบเจอมนุษย์ต่างดาวได้โดยการโดนลักพาตัว ซึ่งเขาว่ากันว่ามันจะเกิดช่วงระหว่างเวลาสามทุ่มถึงตีสี่ แถมยังเจาะจงอาชีพที่มีโอกาสโดนลักพาตัวสูงก็คืออาชีพนักวิทยาศาสตร์หรือแพทย์ แน่นอนว่ามนุษย์ต่างดาวไม่ได้ลักพาตัวเราไปเพื่อทำการวิจัยหรือผ่าพิสูจน์อะไรทั้งนั้น เขาบอกกันว่าบางครั้งมันแค่ต้องการฝังตัวอ่อนลงไปในร่างกายของคนที่ถูกลักพาตัว ซึ่งนี่ก็ได้แต่ภาวนานะคะให้โอลิฟอะแค่รู้สึกหิวจริงๆ เราก็เลยให้เข้าครัวไปเลย เจิมครัวใหม่ไปด้วย แล้วโอลิฟก็ยังได้ค่า buff decorate นะคะ จากการที่เราตกแต่งครัวใหม่ให้เธอ แจ้งเตือนแบบนี้ก็อย่างว่ามันตีสี่ละ และสุดท้ายโอลิฟของเราก็เรียบร้อยค่ะ ลงไปกองกับพื้นหน้าทิ่มไปแล้ว ดีนะที่เราตัดสินใจซื้อ Potion Sleep Replacement ไว้ เราจะได้ไม่ต้องนอน อ้าว แล้วทำไมไม่กินน่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าโอลิฟมีความหิวมากกว่านะคะ ก็เลยต้องมาต่อสู้กับกระทะอีกรอบนึง แต่ทุกคนไม่รู้ว่าโอลิฟมันไปทำกรรมอะไรไว้ ไฟไหม้ คือก็โชคดีอะนะที่ดับไฟเองได้ทันน่ะ <chuckles> ถึงแม้ว่าจะตัวมอมแมมไปหน่อย ก็กลายเป็นว่านอกจากหิวข้าวตอนนี้โอลิฟก็ต้องมาทำความสะอาดร่างกายในบ่อน้ำส่วนตัวด้านบนด้วย ยังพอมีเวลาอยู่นิดหน่อยนะคะ ก็เลยให้โอลิฟเนี่ย relax อยู่บนน้ำไปเลย แล้วก็ค่อยลงมากินข้าวทีหลัง อันนี้จะเป็นอะไรง่ายๆนะ ไม่ต้องใช้ไฟละ ก็เป็น feel แซนวงแซนด์วิชอะไรแบบนั้น แล้วก็ใกล้จะได้เวลาทำงานแล้วก็เลยให้มาดื่ม Sleep Replacement นะคะ เพื่อจะให้พลังงานเต็ม ยังติดค่าความกลัวนิดหน่อยแต่วันนี้ก็พร้อมไปทำงานแล้ว หลังจากที่โอลีฟเจอเหตุการณ์หนักๆมาทั้งคืน วันนี้ก็ต้องมามุ่งมั่นในการทำงานเพื่อเลื่อนขั้นอีกรอบ คือถึงแม้ว่าเราจะถูกลักพาตัวโดยมนุษย์ต่างดาวไปแล้วรอบนึง แต่มันก็ยังไม่ใช่การเจอหน้ากันแบบ face to face ค่ะ ใน quest งานโอลีฟก็ได้ทำการอัปเกรดซิมเรย์เรียบร้อยแล้ว สมชายเก่งมาก คือการทำงานวันนี้มันจะผ่านไปอย่างรวดเร็วค่ะ เพราะว่ามันจะเป็น quest เดิมๆเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะให้เราใช้ซิมเรย์กับเพื่อนร่วมงาน และแน่นอนว่าที่ทำงานของเราคุณมาเคล่ารับจบ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นการใช้ซิมเรย์เพื่อควบคุมจิตใจนะคะ ให้เขาทำตามคำสั่งของเรา โอลิฟก็ยิ้มหวานเลยง่าย อันนี้ก็จะมาใช้ซิมเรย์นะคะ ควบคุมให้เพื่อนร่วมงานเนี่ยไปทำความสะอาด วันนี้โอลิฟรู้สึกอิ่มเอมใจมาก เพราะว่า quest งานเต็มยังเหลือเวลาอีกตั้งชั่วโมงครึ่งนอนดีกว่า คือวันเนี้ยคิดในใจเลื่อนขั้นชิวๆ แต่แบบไม่แน่ใจดูอีกที โอลิฟลืม breakthroughs โอ เอ็ม จี คือถ้าอันนี้ไม่สำเร็จมันก็จะไม่ได้เลื่อนขั้นไง ตื่นมาทำทันไหม กูละปวด head กุม heart โอลิฟตั้งใจทำงานหนักทั้งวัน แต่ว่าไม่ได้เลื่อนขั้น คือเราน่าจะโฟกัสกับ task ประจำวันมากไปหน่อย จนลืมทำ promotion task โอลิฟปวดหัวมากเลยค่ะ ไม่ไหวแล้ว เราปล่อยโอลิฟไปพักผ่อนนะคะ แต่ตอนซูมกล้องคือดันเข้ามาดูในจรวดพอดี เราก็เลยให้ทุกคนนะได้ดูว่าในจรวดของโอลิฟที่ตั้งใจอัปเกรดทุกวันมีอะไรบ้าง ซึ่งในจรวดหน้าตามันก็แบนมากเลยอะมีแค่นี้จริงๆค่ะ แค่ห้องเปล่าๆแล้วก็ปุ่มมากมาย และหลังจากทำอย่างอื่นเสร็จนิดนึงก็จะให้มา breakthroughs ก่อนนะคะ อันนี้ก็ได้แล้วหนึ่งรอบค่ะอีกหนึ่ง เราใช้เป็นการอ่านหนังสือนะคะ เพราะว่ามัน relate กับ aspiration ของ Olive ด้วย อย่าใช้ชีวิตจนลืมว่าเราเป็นนางเงือก หาเวลาลงน้ำบ้าง เพราะว่าเมื่อค่า hygiene ลดเนี่ยมันจะทำให้ตัวของเรามีกลิ่นเหมือนปลาเค็ม และในค่ำคืนนี้ก่อนจะนอนทุกคนจำได้ไหมว่าเมื่อวานเราได้ใส่เครื่องดักฟังไว้ เรามาลองไล่ฟังเริ่มที่คุณจอร์จเพราะเวลาที่โอลิฟถามคำถามกับคนในเมือง มักจะได้คำตอบแบบอะไรเดิมๆ เหมือนว่าโอลิฟจะได้ฟังประโยคที่น่าสนใจนิดหน่อย
พวกเองคิดว่าจะควบคุมมันได้ อย่าเสียงดังไป มันเหมือนจะควบคุมได้ต่างหาก
ข้อมูลนี้เหมือนจะน่าสนใจ กดฟังต่อดีกว่า เสียงทางฝั่งคุณแอรอนนี่ยังอยู่ในเสียงเพลงเหมือนเดิม เขากำลังสีซออยู่หรือเปล่าเนี่ย
กำลังจะบงบนไม่มีใครได้รับอนุญาตให้กลับเข้าไปในแลบนั้นอีก
ตั้งแต่ได้ฟังมาฉันคิดถูกไหมนะ ที่ฉันพยายามที่จะเข้าไปในนั้น
แต่ว่ามาขนาดนี้แล้วโอลิฟเราต้องไปกันต่อ คนสุดท้ายข้อมูลน่าจะเด็ดที่สุด
ฮะ นั่นไงว่าแล้ว อันนี้แหละข้อมูลที่เราต้องการ เร่งเสียงตรงนี้ขึ้นอีกหน่อย
และนี่คือข้อความที่โอลิฟจับได้
ไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหนแม้แต่พวกหัวปทีเองคือยังไม่มีปัญญาหาเลย
ไม่รู้ว่ามาจากไหนงั้นเหรอ มีแต่อะไรปวดหัว วันนี้นอนเอาแรงก่อนดีกว่า อย่างน้อยเราก็ได้ไฟล์เสียงที่เราต้องการมามากพอแล้วในวันนี้ แต่โอลิฟได้หลับไปแป๊บเดียว เธอก็ตื่นขึ้นมา เราเห็นว่าหลอดเขียวมันยังไม่เต็มเลยนะ หรือว่ามันจะติดค่า buff อะไรสักอย่างอยู่หรือเปล่า อีเหี้ยอย่าบอกนะว่ามนุษย์ต่างดาวติดใจมาพาตัวโอลิฟไปอีกแล้วอะประเด็นคือรอบเนี้ยหายไปจนถึงเช้าเลยอะนอนก็ยังไม่ได้นอน ขออย่างเดียวอย่าถูกฝังตัวอ่อนลงมาด้วย แถมลงมาปุ๊บยังติด buff โฟกัสจากการได้ไปเห็นเทคโนโลยีของเอเลี่ยน ไปเห็นอะไรมาโอลิฟ โอลิฟถูกลักพาตัวไปสองครั้งแล้วนะ แต่เรายังไม่ให้เป็นความสำเร็จของ quest ที่เราตั้งไว้นะคะ อุ้ยตาย เรายังไม่ได้ breakthrough อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวก่อนไปทำงานว่าจะเริ่มสักหน่อย ทำเสร็จแล้วไวเหมือนโกหก และสิ่งเดียวที่เราต้องดูแลก็คือการนอน แต่ไม่เป็นไรไปทำงานได้วันนี้ Oh my gosh แล้ววันนี้เราอาจจะได้เจอผู้มาเยือนที่ไม่คาดคิด เพราะว่าให้เราระวังคนที่แทรกซึมเข้ามาในสำนักงานใหญ่แห่งนี้ เราพยายามแอบอ้างตัวว่าเป็นมนุษย์ หรือว่า หรือว่า หรือว่าจะเป็นคุณเสื้อเขียวคนนี้หรือเปล่า ทำงานมาสิบวันไม่เคยเจอคนนอกเครื่องแบบมาทำงานด้วยเลย ไม่ใช่นะคะ ป้าถูกส่งมาจากสำนักงานใหญ่จริง เอ้า คุณป้าไม่ใช่เอเลี่ยนเหรอคะ หรือว่าจะคนนี้ ลองดูอีกที ก็ไม่ใช่ ช่วยด้วย สรุปว่าที่เข้ามาในสำนักงานของเราไม่มีเอเลี่ยนเลย เราทำงานจนเย็นนะคะ แบบมันยากมาก งานก็ไม่สำเร็จ และก็ไม่ได้เลื่อนขั้นด้วย ขอตัดมาในเช้าวันพฤหัสนะคะ เมื่อวานมีโอกาสจะได้เจอมนุษย์ต่างดาวในที่ทำงาน แต่ทำ quest ไม่สำเร็จ แล้วมันเป็นอีเวนท์ที่ไม่ค่อยเจออะวันนี้จะทำงานอย่างตั้งใจอีกรอบ แต่ก็ไม่มีโอกาสแล้วค่ะ วันนี้กลับมาเป็นวันทำงานปกติแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะตั้งใจทำ task งานประจำวันนะคะ เรามา mix เซรั่มกันก่อน Simify นี่เราไม่มี ingredient นะคะ ก็เลยทำอีกอันนึง เราจะทำ Rose Perfume Serum ก่อนนะคะ เพื่อจะทำการดื่มแล้วก็ไป flirt เพื่อนร่วมงานเพื่อที่จะได้สำเร็จ quest ดื่มเรียบร้อยแล้วซิมเราก็จะติดค่า flirty นะคะ เราก็คนนี้เลยก็ได้ใกล้ๆ จะได้ไม่ต้องเดินไกล แต่สุดท้ายอะตัวซิมอะมันก็เดินไกลอยู่ดีเว้ย มาจีบกันอีกห้องหนึ่งเลยอะ เราดูเหมือนเขาจะไม่ชอบเราเลยนะคะ และนี่น่าจะเป็น quest สุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เราจะใช้ซิมเรกับเพื่อนร่วมงาน เรียบร้อย ต่อจากนี้โอลิฟก็รอแค่เวลาเลิกงานนะคะ แล้วก็ขอให้ได้เลื่อนขั้น เพราะว่ามันจะถึงวันศุกร์วันหยุดสุดสัปดาห์แล้ว แล้วมันไม่เลื่อนขั้นได้แต่คำชมไม่อยากได้ค่ะ น้อยที่สุดอุตส่าห์ตั้งใจทำทุกอย่าง โอลิฟมีความซึมมากนะคะ วันนี้ก็เลยแวะมาบาร์ค่ะ เพื่อที่จะปลดปล่อยความเครียดให้ตัวเอง แต่จริงๆแล้วนอกจากเรื่องงานเนี่ย โอลิฟก็ยังติดใจเรื่องคีย์การ์ดอยู่ค่ะ วันนี้ว่าจะเอาหลักฐานมาลองยื่นกับท่านนายพลดู เข้ามาแล้วเหยื่อของเรา พอเขาจับจองตัวแล้วโอลิฟก็มานั่งที่ข้างๆเลย
สวัสดีค่ะคุณเอส จำฉันได้ไหม ฉันโอลิฟ
แต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องคีย์การ์ดเนี่ย เกมก็ได้เขียนว่าหลอดเขียวของเรากับคุณเอสเนี่ยจะต้องยาวกว่านี้อีกอะซึ่งนี่ก็เลยใช้หลักฐานเสียงนะคะที่อัดมาได้แบล็กเมย์เข้าไป เอชชีพาร์รู้สึกแย่กับการโดนแบล็กเมลก็เลยให้เงินไปเพื่อปิดปาก กำไรของเราก็คือสามารถ request จากคีย์การ์ดได้แล้ว
ขอบคุณสำหรับคีย์การ์ดนะคะท่านนายพล รับรองว่าความลับของคุณจะไม่รั่วไหล
จริงๆแล้วผมไม่ควรนำแบบนี้เลยอะแต่ดูเหมือนคุณจะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ อยากได้ก็เอาไป ระวังตัวด้วยล่ะ
เราได้คีย์การ์ดมาแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าคำทิ้งท้ายเมื่อกี้ดูเหมือนจะขู่ มีความเป็นห่วงอยู่หน่อยๆหรือเปล่า จริงๆแอบเหนื่อยอยู่นะกับการตั้งใจทำงาน แต่ว่าวันนี้ก็ต้องไปอีกรอบแล้วค่ะ หนีไม่พ้นจริง แล้วดูเหมือน quest วันนี้จะดูไม่ค่อยยากนะคะ ให้เรารดน้ำต้นไม้ แล้วมันมีต้นไหนที่พอจะให้เรารดน้ำได้หรือเปล่า แต่ว่าทุกคนอันที่สามอะ quest อันที่สามอะดูเหมือนน่าสนใจป่ะ เราเหมือนจะสร้างเครื่องทำรูหนอนได้แล้วนะคะ นี่ก็เลยตรงมาที่สมชายเลย แล้วก็เจอกับนี่ไง Electroflux Wormhole Generator นี่ไง รูปร่างอย่างนี้เลย แล้วจริงๆแล้วเขาบอกว่าเราสามารถสร้างได้ตอนที่อาชีพเราเลเวลสิบ แต่อันนี้เราเหมือนจะเลเวลหกหรือเจ็ดเอง ทำไมมันได้แล้วอะ เรียบร้อยนะคะ เครื่องทำรูหนอนของเราบอกว่าอยากรู้ไหมล่ะว่ามันจะพาเราไปที่ไหน ลากมันออกมาสิ เรามาดูกัน อ่า ก็คือในเลเวลเนี้ยเราได้แค่ contact กับเอเลี่ยนนะคะ แต่ว่าถ้าจะเปิดรูหนอนเนี่ยต้องเลเวลสิบจริงๆด้วย รดน้ำไม่ได้เราก็ทำการปลูกต้นไม้เลย มันจะได้มีต้นไม้ไว้รดน้ำไง ลากเมล็ดออกมาแล้วก็ plant เพราะว่า quest บางอย่างมันก็รอไม่ได้ค่ะ อะไรที่เราทำได้เราก็ทำเองเลยนี่ แล้วก็รดน้ำ แค่นี้เรียบร้อย task สุดท้ายก็สำเร็จลุล่วงไปแล้วนะคะ โอลิฟก็ได้แต่ภาวนาว่า ขอให้เราได้เลื่อนขั้นสักทีนะวันนี้ และในวันสุดท้ายก่อนหมดสัปดาห์ในที่สุดโอลิฟก็ได้เลื่อนขั้นแล้ว ตอนนี้เราได้กลายเป็นหัวหน้าแลบของสถานที่แห่งนี้นะคะ แล้วก็ได้เงินเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ซิมต่อชั่วโมง และดูเหมือนว่าเครื่องแบบของเราก็จะเปลี่ยนด้วย หุ้ยดูเท่ขึ้นเยอะเลยอะ
Fanaza. But no bay.
ตำแหน่งนี้เขาได้รางวัลโปรโมชั่นเป็นเครื่องฆ่าเชื้อกลับมาบ้านด้วยนะ แต่ว่าจะอยู่ในโหมดสร้าง คือหลังจากนี้โอลิฟก็จะหยุดงาน สอง วันนะคะ เราจะมามุ่งมั่นกันสร้างจรวดให้เสร็จภายใน อี พี นี้แหละ คือโอลิฟอะตั้งใจกับการทำจรวดมาก จนก็ไม่ได้สังเกตผู้ติดเชื้อคนนี้ที่เดินผ่านไปประมาณ ห้า รอบได้แล้ว และหลังจากที่โอลิฟได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะ นี่เป็นเช้าวันเสาร์เราจะให้เขามาอัปเกรดจรวดต่อ ความปลอดภัยมาแล้วอาวุธก็ต้องติดตั้งให้พร้อม ไม่แน่ใจว่าต้องอัปเกรดแค่ไหนนะคะ ถึงจะเปิดรูหนอนได้ แต่ตอนนี้คือโอลิฟอะสำเร็จ achievement สร้างจรวดแล้วก็ max skill level ในการทำจรวดแล้วด้วย ประเด็นก็คือตอนโอลิฟทำจรวดมันสามารถ break through ได้ด้วย ก็ทำให้ task ของอาชีพในการเลื่อนขั้นเนี่ยสำเร็จไปด้วยเหมือนกัน ในสุดสัปดาห์นี้เราตั้งใจแล้วนะคะว่าจะให้โอลิฟเนี่ยตั้งใจสร้างจรวด เพราะฉะนั้นการเดินขึ้นไปอาบน้ำชั้นสองเนี่ยเราคิดว่ามันช้าเกิน เราจะสร้างอ่างอาบน้ำตรงนี้ไว้ด้วยเลย คือเราคิดว่ามันมีม่านไง แล้วเราก็ทำพุ่มไม้บังไว้ให้เราด้วย ให้ผู้ใช้งานจริงมาลองใช้หน่อย ก็ ก็อาบได้ อาบได้ถ้าไม่มีคนเดินผ่าน หลังจากที่ทำจรวดมาทั้งวัน วันนี้เราก็เลือกไม่ให้โอลิฟนอนเนาะ ให้ดื่มไอ้เครื่องดื่มที่ยาชูกำลังอะไรอะ แล้วก็เฮ้ย คำสั่งเนี้ย คือมันเพิ่งขึ้นมาเลยนะคะ เราสามารถ generate wormhole ที่จรวดนี้ได้แล้ว หรือว่าจะเพิ่มที่เก็บสัมภาระดี เอ้ย ทำ wormhole แหละ มาเลย โอลิฟ มนุษย์ต่างดาวจ๋า พี่มาแล้ว อี พี เนี้ยแหละ เราต้องได้เจอ แล้วเราต้องได้ไป Six Sam เอาล่ะทุกคน ใน อี พี นี้พี่จะขอแก้ข่าวแก้คำนะคะ จาก สอง อี พี ที่พี่อ่านเขา เฮ้ย มุงหวังว่ารอบเนี้ยโอลีไปอ่ะจะไม่ท้องมี baby กลับมานะ อี พี นี้ชีโดนลักพาตัวสามรอบแล้วเราชินละ มาแก้คำกันต่อนะคะคำว่า Six Sam นะคะ เมื่อก่อนพี่อ่านว่า Sickum ซึ่งพี่ค้นหาและอ่านผิด ซึ่งชื่อเนี้ยเนี่ยมันมาจากคำว่า Mac East นะคะ ที่เป็นชื่อของผู้พัฒนาเกม The Sims เอามากลับคำกันเท่านั้นเอง และก็พอดีกับที่โอลีฟกลับมาจากซิกแซมแล้วนะคะ พี่พยายามจะหยุดภาพแล้วก็ส่องดูว่าเป็นยังไงมายังไง แต่พอลงมาแล้ว พี่ส่องขึ้นไปหายไปแล้ว ดูไม่ทันอะเช็ค status ของโอลีฟดูไม่เหมือนคนท้องนะคะ คิดว่าน่าจะไม่ถูกฝังตัวอ่อนกลับมา คนอย่างโอลีฟสู้ชีวิตอยู่แล้วก็ทำตั้งแต่กลางคืนยันเช้าไปเลย แล้วก็ไปดูแลตัวเองต่อ โอลีฟรีบขนาดที่ว่าหางเงือกยังกลับมาเป็นขาไม่ทัน คือใช้เวลาทำนานมาก เราทำแต่วันเสาร์อะทุกคนดูได้จากรอบวงเนี่ย และในที่สุดโอลีฟก็ได้ทำการติดตั้งรูหนอนที่จรวดเรียบร้อย สำเร็จแล้ว ตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยไปถึงจุดนี้เลย แต่ว่าเราจะให้โอลีฟไปถึงคนแรกในชีวิตของเรา ไปแล้วยังไงต่อ อันนี้คือ เงียบมากเลยอ่ะ โอลิฟเงียบมาก เอาไงดี คือนึกว่ามันแบบไปแล้วจะฟลิปหน้าไปเลยอะไรเงี้ย แต่ว่ายังอยู่ที่เดิม อ่ะ นี่ไง ยานอวกาศพุ่งทะลุ wormhole และโผล่ออกมาใกล้กับดาวเคราะห์ต่างดาว มีเสียงประหลาดดังขึ้นจากวิทยุบนยาน แล้วจู่ๆโอลิฟก็ถูก teleport ออกจากยาน และสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Six Sam map ลับใน The Sims ที่เป็นดินแดนของมนุษย์ต่างดาว ถ้าคุณมาถึงที่นี่อาจจะแปลว่าซิมของคุณมีทักษะการสร้างจรวดจนถึงระดับ สิบ จนทำให้ติดตั้ง Wormhole Generator มาที่นี่ได้ หรือคุณอาจจะทำงานอยู่ในสายงานของนักวิทยาศาสตร์ และอยู่ในระดับที่ สิบ ทำให้คุณได้สร้างเครื่อง Electroflux Wormhole Generator และอัปเกรดมันจนเดินทางมาถึงที่นี่ได้ที่ดาวเคราะห์ซิกแซมแห่งนี้เป็นโลกที่บรรยากาศเหมือนตอนกลางคืนตลอดเวลา คุณสามารถพบปะกับเอเลี่ยนได้ที่นี่ แต่ว่าที่นี่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะ สัญญาณจะถูกรบกวนไม่สามารถใช้ได้เลย ดูเหมือนว่าสิ่งที่โอลิฟเชื่อมาตลอด มีอยู่จริง เราตัดสินใจให้โอลิฟเนี่ยเดินสำรวจสถานที่สักหน่อยนะคะ แล้วก็อาจจะมีเก็บพวกผลไม้หรือว่าแร่หายากเนี่ยกลับไปที่โลกด้วย เอาล่ะ เราต้องให้เจ้าบ้านเขารู้หน่อยว่าเรามาอย่างสันตินะคะ เราก็เลยจะให้โอลิฟเนี่ยเข้าไปทักทายกับมนุษย์ต่างดาวที่เราเจอ
Steve Pombo. Two. Snabs Woony. A U Sika.
Arogaba.
จากการได้พูดคุยกับมนุษย์ต่างดาวสองคนนะคะ ทำให้เราได้รู้ว่าจริงๆแล้วมนุษย์ต่างดาวแทรกซึมตัวมากับมนุษย์โลกเนี่ยมานานแล้ว แล้วก็ได้ทำการแฝงตัว คือปลอมตัวแบบมีร่างมนุษย์นั่นแหละ อยู่บนโลกมนุษย์มานานแล้ว และสำหรับ อี พี สาม นี้นะคะ quest ของโอลิฟเนี่ยก็สำเร็จไปถึงสองอย่างด้วยกันก็คือการสร้างจรวดและมาเจอมนุษย์ต่างดาว ในขากลับเนี่ยโอลิฟก็เดินทางกลับมาทางรูหนอนนะคะ และ อี พี นี้เราก็จะขอจบภารกิจไว้ที่เท่านี้ก่อน แต่ว่าในเรื่องของโอลิฟเนี่ยยังไม่จบเพราะว่าเรายังหาเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ซิมไปคืนครอบครัว Okumura ไม่ได้ และ อี พี นี้เราเพิ่งจะได้คีย์การ์ดเพื่อไปเปิดแลบลับเองยังไม่ได้ไปเปิดเลย ยังไงก็ติดตามชมกันต่อ อี พี หน้านะคะ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณทุกคนมาก วันนี้ไปละ บ๊ายบาย